วันนี้เราก็มาถึงเครื่องมือที่สองกันแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ใครเอาเครื่องมือแรกไปใช้แล้วบ้าง คุณรู้สึกฟินมากแค่ไหน เวลาที่คุณทำตาม ครูบุ้งขอบอกคุณเลยนะคะว่า มันรู้สึกดีมากๆ แม้ว่าสิ่งนั้นมันยังไม่เกิดขึ้น แต่สิ่งที่เราได้อย่างแรกเลยก็คือ ความรู้สึกที่เราอยู่ในโฟลว์เรารู้สึกดี มันเป็นความรู้สึกที่บวกมากๆ และเป็นความรู้สึกที่คุณต้องมี ขณะที่คุณสร้างสิ่งที่ต้องการขึ้นในความคิด เครื่องมือที่สอง ในซีรีส์กฎแรงดึงดูดของเราก็คือ การพูดถึงสิ่งที่เราต้องการ หรือสิ่งที่เราปรารถนา จนมันกลายเป็นเรา จนเรากลายเป็นสิ่งนั้น และเป็นหนึ่งเดียวกัน มันเป็นการฝึกจิตของเรา คุณจำได้ไหมว่า วาจาของเราศักดิ์สิทธิ์มาก เวลาเราพูดแบบไหน เราก็จะได้แบบนั้น ไม่ว่าคุณจะพูดกับตัวเอง หรือพูดกับคนอื่น ไม่ว่า ไม่ว่าตอนนั้น คุณกำลังคุยเรื่องอะไรอยู่ก็ตาม คุณจะวกกลับมาเรื่องที่คุณปรารถนา และสนใจมันเสมอ มันเป็นการโปรแกรมจิตอย่างหนึ่ง เพื่อให้เราอยู่ในแนวเดียวกันกับสิ่งที่เราต้องการดึงดูด เวลาพูด เราก็ไม่ต้องพูดแบบจริงจังมากมาย พูดแบบเล่นๆ สนุกๆ เช่น ถ้าฉันได้ไปเที่ยวญี่ปุ่นคงจะดีนะ ถ้าฉันได้ไปนะ ฉันจะไปเล่นสกี ไปเล่นหิมะ ให้ฉ่ำไปเลย ความรู้สึกมันคงจะหนาวมาก หนาวจนจับใจ ฉันอยากสัมผัสอากาศแบบนั้น หรือฉันอยากไปปีนภูเขาฟูจิมากๆเลย สักวันฉันจะต้องไปให้ได้ ถ้าฉันมีโอกาสเป็นต้น ทุกครั้งที่คุณพูดถึงความฝัน ให้คุณรู้สึกว่าคุณจะได้มันจริงๆ และพูดถึงมันทุกครั้งที่มีโอกาส เพราะโอกาสของคนเรามาจากคนอื่น หรือมาจากสถานการณ์ที่เราเข้าไปเกี่ยวข้อง การพูดถึงความฝันหรือความต้องการของเรา มันเหมือนการที่เราบอกกับจักรวาลว่า ฉันอยากได้สิ่งนี้ ฉันพร้อมมาก และฉันต้องการมันมากๆ มันเป็นการร้องขออีกรูปแบบหนึ่ง ที่ไม่ใช่แค่คิด หรืออธิษฐานจิต การพูดถึงจะทรงพลังมาก เพราะนอกจากเราจะได้ฝังความรู้สึกลงไปในจิตใต้สำนึกของเราแล้ว คนอื่นที่ฟังเรายังรู้ว่าเราต้องการอะไร และบางทีสิ่งที่คุณอยากได้อาจจะมาจากคนรอบๆคุณนั่นเอง วันหนึ่งเจ้านายหรือเพื่อนร่วมงานของคุณอาจจะมีโปรเจกต์ไปเที่ยวญี่ปุ่นแล้วชวนคุณไปด้วย หรือคุณอาจจะทำงานได้รางวัลเป็นการท่องเที่ยวญี่ปุ่นแบบฟรีๆก็ได้ ใครจะไปรู้ เพราะจักรวาลจะตอบรับความต้องการของเราเสมอ แค่เราไม่รู้ว่าเราจะได้รับมันมาในรูปแบบไหนเท่านั้นเอง แต่เมื่อถึงเวลาที่คุณจะได้ คุณจะรู้สึกแปลกใจว่ามันมาได้อย่างไร นี่คือเครื่องมือที่สองที่คุณสามารถเอาไปใช้ในชีวิตได้เลย เพราะการพูดถึงความฝันหรือเรื่องที่เราอยากได้บ่อยๆ มันเป็นการประกาศเป้าหมายที่ชัดเจนของเรา ลองเอาไปใช้ดูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไร มันใช้ได้หมด แล้วคุณจะทึ่งในผลลัพธ์ของมัน แล้วอย่าลืมติดตามเครื่องมือต่อไปนะคะ ว่าจะเป็นอะไร แล้วพบกันค่ะ ด้วยรักและปรารถนาดีจากครูบุ้ง สวัสดีค่ะ